ค่ะแต่มันเอียงนิดนึงใช่ไหม
ผู้ชาย จ้ะ
นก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 
โอเค จะนั่งนู่นใช่ไหม
อะไรเดี๋ยวกดน็อต
เออ
พอมัน
ได้
เอียง
เอาที่หนูถนัดลูก โอเคเพราะเดี๋ยวต้องลงทั้งคู่ เดี๋ยวเราดิวกันก่อนเริ่มต้นนะครับ
อุ้ย
โอเคนะลูก จากที่เราไปอีกกอดกันตรงนั้นแสงลงมาจากพรมปุ๊บน้องส่งให้ส่งสร้อยพี่โป๊ปส่งสร้อยให้น้องถุง ส่งถุงให้ปึ้งปุ๊บรับถุงมาแกะดูปุ๊บดึงขึ้นมา
อ่า
ตึ้งดิอึ้งอึ้งตะลึงตะลึงมองเห็นของรักมากปุ๊บมองพูด
สร้อย
วันหนึ่งข้าเห็นแม่กลิ่น
วันหนึ่งข้าเห็น วันหนึ่งข้าเห็นสร้อย
ประโยคแรกเลยนะ
ข้าเห็นแม่กลิ่น
วันหนึ่งข้าเห็นแม่กลิ่นนำสร้อยเส้นนี้ไปฝากหมู่สงให้ขาย
เฮ้ย
ไปฝากหมู่สงให้ขาย
หมูสงขาย ให้หมูสงขาย
ไปฝากให้หมู่สงขายข้าจดจำได้ว่าเป็นสร้อยแลจี้รูปร่างแปลกประหลาดของอเจ้าข้าก็เลยรับซื้อไว้
รับซื้อ
ข้าจึงรับซื้อไว้
แม่กลิ่นบอกข้าว่าขายให้กับ
พ่อค้า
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 เขมร
เขมรไปแล้ว
เขมรไปแล้ว
ว่ามันไม่กล้า รับแล้วน้องเบลค่อยจับมือเขาเอาของใส่เพราะรู้ว่าเขาไม่กล้า
เป็น
นะ
เออ
แล้วก็มี moment ตรงเมื่อกี้นิดนึงแล้วค่อยมาต่อตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะสายตาสั้นนะ
นะเลย
เฮ้ย พี่นา
แว่นสองข้างแว่นสองข้างเข้าตรง
ย เห็นดิ
บอกแล้วจริงๆอยากเล่น comedy เชื่อพี่เถอะ
นี่ เห็นยังเห็นไหม
จริงๆจริงๆพ่ออยากเล่น
โอ้
comedy
ชัดเลย
ชัดเลย โอเค แล้วพูดว่าอะไรนะ
นะเพราะนั้น
เนี่ย
เอาเรื่องจับมือสาวให้หลุดไปก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อในเรื่องนี้
อะไรนะ ใช่ปึ๊บแล้วก็โห
ทำยังไง
ทำได้อย่างไรนี่ทำได้อย่างไรนี่
ภาพนี้ดูสมจริงมาก
ภาพสมจริงมาก
ภาพนี้สมจริงมาก
ภาพนี้สมจริงมาก แล้วก็
วาดได้อย่างไรในจี้
วาดได้อย่างไรในจี้อันเล็กจ้อยไม่ใช่ผ้าใบผืนใหญ่
นี่มันรูปถ่ายค่ะแต่ที่คุณหนู
อึกตึงเปลี่ยนเรื่องเลยนะ
ที่คุณว่า เป็นรูปถ่ายเอ้ยเป็นรูปวาด เป็นรูปวาด